มาเนี่ยเรื่องเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ติดกันง่ายๆมันจะมีองค์ประกอบสี่ข้อหนุ่มๆจำไว้เลยครับหนึ่งคนจะติดเอดส์ได้คือเชื้อ เอช ไอ วี จะต้องออกมาจากผู้ติดเชื้อเท่านั้น
อืม
กรณีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าผัวพี่ตู่
เชอ ฮะ
หัวพี่ตูน
ผัวพี่ตู่ไม่มีเชื้อ เอช ไอ วี ไม่ต้องโทรมาถามอีกแล้วว่าเจ๊หมอครับจะติดเอดส์ไหม
อืม
ก็ไม่ต้องโทรศัพท์มาถามเจ๊หมอแล้วว่าคุณจะติดเอดส์ไหมก็ในเมื่อสามีคุณหรือผัวคุณไม่ติดเอดส์แล้วคุณจะติดเอดส์ได้ไง
คุณจะติดได้ยังไงเว้นแต่ว่าคุณเนี่ย
เพราะฉะนั้น คุณเอด
ติดเอดเอง
เอดเอดเออ
พี่
หมายคุณเนี่ยไปมีคนเอิญไม่ได้ซื่อสัตย์กับผัวคุณ
หรือว่าไม่กลัวอะไรอย่างนี้ อ่ะ
เธอชมฉันใช่ไหมอะ
อันดับแรกนะคะตัว E แรกก็คือ exit คือเชื้อต้องออกจากผู้ติดเชื้อเท่านั้นนะคะ
Exit โดยตัวโดยตัวคนผู้ติดเชื้อเอง
อ่ะ อ่ะตัว
สี่ข้อ
E E S อันที่สองคือ survive survive คือการว่าอยู่รอด
ไว้ อยู่รอด
เชื้อเอช ไอ วี จะอยู่ในตัวมนุษย์เท่านั้นไม่อยู่ในยุงนะครับไม่อยู่ในสัตว์ในเดรัจฉานและอื่นๆเลยยุงกัดพี่เต้เสร็จปั๊บไปกัดป้าต้อพี่เต้เป็นผู้ติดเชื้อ
อ๋อ ฉันไม่ติดอ่า
ไม่
หมาย
ฉันจะติดไหม
ติดเพราะยุงดูด
หมายความว่าสมัยก่อนที่บอกว่ามีความเชื่อว่าเชื้อ เอช ไอ วี มาจากลงจากลิงนี่ไม่ใช่
คนไปเชื่ออย่างนั้นเอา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 องค์ประกอบก่อนเอาโอเค
อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเอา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 องค์ประกอบนี้ก่อนเอาองค์ประกอบก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ครบนะฮะนี่คือฐาน E อันนี้คือ S ตัวที่สองคือเชื้อ
อีละ
survive ก็คือว่าเชื้อ เอช ไอ วี จะอยู่ในตัวคนออกมาเกินสามวินาทีปั๊บเจ๊กอะตายมัน
มันก็ตาย
มีความเชื่อที่ว่าเข็มฉีดยาจากคนเป็นเอดส์นี่ก็ไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
ตาย เดี๋ยวแยกอ่อนอันนี้อันนี้ใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นลูก
ลูกตัว S ตัวนี้เนี่ยคำว่าอยู่รอดเนี่ยของมันเนี่ยมันแพ้ความเป็นกรดเป็นด่างมันออกมาปั๊บเนี่ยมันแพ้อากาศหยดไปเลือดหยดลงไปในพื้นปั๊บตายนี่คือหลักการประเมิณความเสี่ยงเบื้องต้นถ้าคุณรู้องค์ประกอบสี่ข้อนี้แล้ว
งั้นเราก็เอาเลือดของเราคนที่เป็นติดเอดส์เนี่ยมาผึ่งแดดแล้วก็กลับเข้าไปใหม่ได้
คุณจะแบบ
ไม่ได้จะ
อันนี้ก็คิดได้ก็เกิดมาแล้วก็ตายแล้วไงใช่ไหม
ฉันกลุ้มใจ
เออ
ฉันกลุ้มใจ
อ่ะ
คีโอพัตถูมากไง
คีโอพัตตาคนที่สี่
พี่โอพี่โอพัต
ต่อไป
พัตตู่มากเลยอ่ะ
ต้อก็
S ตัว
คีโอพัตโต ฟัง
S S ตัวที่สามก็คือว่า
เอสตัวที่สาม
sufficient นะคะถ้าเขียนไว้ sufficient คือปริมาณเชื้อ เอช ไอ วี จะมีมากในสี่น้ำคือหนึ่งเลือด
น้ำเลือดน้ำน้ำกะน้ำมันสุจิ
สองน้ำอสุจิ สามน้ำในช่องคลอดน้ำใน
น้ำในฉันน้ำอ่าอ่า
นะและ
อุ้ยตายแล้วแสดงว่า
น้ำในช่องคลอด
สี่น้ำนมแม่
ช่องคลอดเดี๋ยวมีเชื้อเยอะ
น้ำในช่องคลอด
เออ
สี่น้ำ น้ำนมแม่
น้ำนม
เขาถึงบอกไงว่าว่าคนเลือดในอกกันกัน
แม่
การมาเป็นน้ำนม
เป็นน้ำนมเนี่ยเพราะฉะนั้นคนที่ติดเชื้อ
ให้ลูก
เอช ไอ วี อะค่ะที่โครงการแม่สู่ลูกในพระองค์หญิงเหมือนกันก็ก็คือเขาเราก็จะมีนมให้ถ้าแม่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ปั๊บลูกไม่ติดไงกินยาต้านไปกับลูกไม่ติดก็แม่ก็เราก็จะมีนมให้กินคือเขาจะไม่กิน
ลูกพี่ต้อไม่ติดแล้วค่ะ
นะคะ
ลูกฉันไม่ติดใช่ไหม
ทีนี้ อ่ะมีอยู่ในซีเจ๊หมอบอกว่าอะไรมีหนึ่งมีอะไรเลือดสอง
เลือด เลือดอสุจิน้ำช่องคลอดน้ำนม
น้ำช่องคลอดสี่น้ำนมแม่ทีนี้ เรารู้แล้วว่าเขาบอกการจูบปากการติดเอดส์ไหม มีว่า
ไม่น่าจะติดไม่น่าจะติดเพราะมันไม่อยู่ใน
เพราะอะไร
ติด
น้ำลาย
ติดยกไว้ที่ปากถ้ามีแผล
คำตอบคือว่าตะกี้เราพูดไปแล้วเห็นไหมองค์ประกอบก็คือเชื้อ เอช ไอ วี ไม่มีอยู่ในไม่ได้อยู่ในสี่ข้อนั้นเพราะฉะนั้นไม่ติดถ้าจะติดคือเจ๊จะต้องดูดปากกับสามีเจ๊ถึงสี่สิบแปดชั่วโมงกินกันสองลิตรค่ะ
คือกินน้ำคือดื่มน้ำลายสองลิตร
กินกันแบบโค้กเลยค่ะจริงๆกินกันเป็นแบบโค้กเลย
กินน้ำลายเป็นลิตร
ดูด
ตายละ
สองลิตรครับ
ใช่สองลิตร
สองลิตรจะบ้าเหรอใครจะไปทำอย่างนั้นได้
ตัวสุดท้าย
อ่ะตัวอะไร S อ่ะ
คุณผู้ชมคะ
enter
คุณผู้ชมคะ
enter
ฟังตรงนี้ปุ๊บกูจะอ้วกสองขีด
อันนี้เรื่องจริงตัวสุดท้าย enter
นะ นิดนิดนิดนึงเราถ้าเกิดเราได้เราเราได้รับเชื้อจากคนที่เป็นโดยตรง
เห็นเถอะ
ต้องต้องมีจำกัดไหมครับว่าคนนี้ต้องเป็นมานานกี่เดือนหรือว่า
ไม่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 แค่วันเดียวเขาก็สามารถแพร่เชื้อได้แล้วอ่ะทีนี้ enter คือเข้าสู่กระแสเลือดตัวนี้แหละ
อาเธอร์ค่ะ
อันนี้ arter อ๋อ
อ๋อ
อ่า
enter
คน
คนละแบบกัน
องค์ประกอบตัวสุดท้ายคือ enter องค์ประกอบตัวสุดท้ายคือ enter
นี่พวกแก
นะคะ enter คือแปลว่า
จะได้เรื่องกัน
เข้าสู่กระแสเลือด เป็นคำตอบของน้องแม็กว่าคนฉีดเข้าเข้าด้วยค่ะเพราะว่าเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยเวลาเราคือกลุ่ม ไอ ดี ยู คือใช้สารเสพติดชนิดฉีดเนี่ยเวลาเขาโชกเข้าไปปั๊บเนี่ยดูสีหน้าดิฉันค่ะโชก
เออ โชว์เข้าไป
โชกไปเนี่ยพวก ไอ ดี ยู เนี่ยเขาโชกไปปั๊บเลือดมันจะไปอยู่ในองค์ประกอบข้อที่สองคือว่ามันไปถูกเก็บไว้ในหลอดไง
อ๋อ
หลอดเพราะฉะนั้นมันก็เลย มันเลยไม่มีความเป็นกรดเป็นด่างเพราะว่าระบบของในในเข็มฉีดยาเป็นระบบสูญญากาศเพราะฉะนั้นทำให้เกิดการแพร่กระจายได้ใช่
มันถึงรอดมันไม่โดนใช่มันไม่มันไม่โดนอากาศ
ถูกต้อง ใช่
มันถึงติดในเข็มได้เข็มฉีดยาได้ไงเรา
ทีนี้เวลาเราจะประเมิณความเสี่ยงอะไรตอนนี้ทุกคนมีองค์ความรู้แล้วในการป้องกันตัวเองจากเชื้อ เอช ไอ วี แล้วเพราะว่ารู้
รู้เลยนะว่า
เวลาเราจะดูว่าพฤติกรรมไหนปั๊บพี่หมอ oral sex จะติดเอดส์ไหมอ่ะทีนี้
โอกาสยากมาก
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดเราจะถวายบัวกันอย่างเงี้ย
ถวายบัว
ถวายบัว
จะประตู
เคยได้ยินไหมถวายบัว ถวายบัวให้แฟนอย่างเงี้ย
ดูหน้าคุณนายตู่
สมมุติสมมุติ
มีความสุขมาก
น่าเขินมากนะ
หน้ามันถวายบัว
ถวายอ่ะจริงๆหรือว่าเราจะโดนเขาล้างตู้เย็น
ฉันไม่คุยแล้ว
เอานี่เรื่องจริงนะอันนี้ไม่ใช่อันนี้
โต ตั้งใจฟังมันเรื่องจริงอยู่มัน
มันคือเรื่องจริงล้างตู้เย็นติดเอดส์ไหมคะ
ล้างตู้เย็น ไม่ติดค่ะ
เพราะอะไรเอาต้องปอกสี่ข้อเพราะอะไรหนุ่มๆล้างตู้เย็นทำไมถึงไม่ติดเอดส์เห็นไหม
อ่ะเพราะอะไรเพราะอะไรล้างตู้เย็นไม่ติดเพราะอะไร ล้างจิตไม่สิทธิ์ใช่ไหม
ก็มันไม่อยู่ในสิ่งองค์ประกอบ
มันไม่อยู่ไง
เพราะเพราะอะไรเพราะว่าเชื้อจะออกไหม
เพราะอะไร
ไม่ออก
เชื้อออกจากบริเชื้อบ้าง
ไม่ออก
ในกรณีแฟนแฟนมันมีช่องทางไหม
ไม่ออกไม่น่าจะมีนะ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ข้อที่สี่เนี่ย
ไม่ฮะ
enter มันต้องเกิดการ
อีสี่คนเนี่ยถามว่าล้างตู้เย็นมันไม่รู้หรอกอันนี้
มันไปล้างอะไรอ่ะ
มันคืออะไร
ล้างล้างกีบทุเรียนน่ะ
อันนี้สิมีโอกาสติด
ติดเอดไหมเออ
รู้
โอ้ล้างตู้เย็นคืออะไร
ล้างตู้เย็นเอ่ยล้างกีบทุเรียนอะไรก็แล้วแต่นะคะไม่เสี่ยงต่อการติดเชื้อ
โอ้ย ครับ
เอช ไอวี
ไม่แต่มันล้างของผู้หญิงมันมีช่องคลอดเหรอ
อันดับแรกคือเหมือนกับการถวายบัวบอกเลยไม่ติดเอดส์แต่ถ้าเกิดกลุ่มเกย์นะ
เอาฟังฟังแต่
ฟังเลยนะแต่ติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ค่ะ
เออ
เพราะ
บางโรคเนี่ยคือบางพฤติกรรมเนี่ยไม่ติดเอดส์แต่ติด
เออ
แต่ไปติดโรคอื่นอ๋อ
โรคติดต่อ ใช่อย่างล้างตู้เย็นเนี่ยติดไวรัสตับอักเสบเอ
โอ้
อ๋อ
แล้วตับอักเสบ
กินตับแล้วติดไวรัสตับ
ใช่
โอ้
กินน้ำแก้วเดียวกันติดไวรัสอะไรตับอักเสบบี
บี
เปอร์เซ็นต์บีเออ
อ่าเห็นไหมจูบปากกันไม่ติดเอดส์ค่ะกินกันสองลิตรติดกันอะไรไวรัสตับอักเสบบี
แต่ติด แต่เซบี
เห็นไหม
จุบเออ
แล้วแบบที่
แทบทุกวันนี้แทบตองอยู่ที่บ้านแล้วอะ
แต่แต่ตาย
นั่งตองก็เพราะแล้วเพราะตัวเอง
วันวันนี้ไม่อยากไป
อ๋อไม่
เออ
ไหนอะตัวเอง
ถ้าได้อย่างคุณเต๊กเนี่ยฮะต้องอยู่ที่บ้านนะฮะก็ติดค่ะไวรัสตับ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 ค่ะ
หาช่องจนได้
คือก็แล้วแต่แบบเอาเอาเอาจนได้นะเจ๊กู
เอาจนได้ให้เขาให้เขา
นะคะก็ก็อันนี้เป็นเรื่องที่มีอัน
อันนี้รู้ความมีความรู้แล้วนะเออ
จริงๆอ๋อ
นี้คือมีความรู้แล้วนะการเอาเราเซ็กถวายบุ
ครับพี่เต้เพื่อนๆชาวจีด้วยบอกให้เขารู้ด้วย
ค่ะ ก็อยากจะบอก
นี่นี่มาหันมานี้ลูกอีกตรงสี่ตัวเนี้ยมองกล้องลูกเต็กมาฮะ
นะคะก็คืออยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการป้องกันตัวเองจากเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆและเป็นเรื่องสนุกมากจริงๆแล้วถ้าคุณรู้แล้วเนี่ยและเรื่องเพศเนี่ย มันเป็นอะไรที่ใกล้ตัวมากเลยใครมีคำถามส่งมาได้เลยตอนนี้เรารู้แล้วนะองค์ประกอบเรื่องเกี่ยวกับการประเมิณความเสี่ยงเบื้องต้นเห็นไหม
อ่ะ คุณผู้ชมค่ะสามตอรอตอบเราจะเปิดสายไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรทาง
ทีนี้ นะคะ แต่
Facebook สี่หนุ่มลุมตอบ
ใช่
ทางสายโฟนอินไม่ต้องบอกชื่อวันนี้จะไม่ถามอาจจะบอกชื่อนามแฝงมาก็ได้
ยังมีเวลาเหลือมาจะได้บอกว่าเรื่อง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 อาการ acute
แล้วมาถาม
อ่ะ
เอออ่ะ
ทีนี้จะคุยเรื่องอาการ acute
เป็นยังไง
หลายๆคนพูดพูดถึงว่าเคยได้ยินไหมอาการ acute
แล้วคิวขึ้นไหนอ่ะ
คือผู้ติดเชื้อในระยะเฉียบพลัน
อืม
นะคะ
เออนั่นแหละ
อืม
อ่า
สมมติว่า
อ๋อใช่ใช่
เขาบอกว่าอาการ acute คืออะไรคือผู้ติดเชื้อระยะเฉียบพลันคือหนึ่งถ้าใครก็ตามนะคะที่มีอาการดังต่อไปนี้หนึ่งไอ
อ๋อ
เจ็บคอ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ขี้แตก
ยี
คือคือพร้อมกันเลยใช่ไหม
่
ไม่มันอาจจะ
ครับ
ลำดับบางอย่างบาง
เป็นอะไรแบบเป็นไข้ลุมๆ
คือไอไอ
คือ
เป็นไข้
เอ่อบางบาง
ก่อนกดขี้แตก
ใช่ อะไรอาจจะมีท้องร่วงอะไรอย่างเงี้ยพฤติกรรมเนี้ยเป็นไข้
ท้องร่วง
ประกอบด้วย
ลุมๆเป็นไข้ลุม
รวมๆ
แต่พฤติกรรมดังกล่าวนี้ไม่ใช่ว่าใครเป็นปั๊บวิตกจริตเป็นเอดส์ phobia แหละ
เออแต่มีบางคนคนเป็นคนคิดว่าตัวเองเป็นเอดส์นะกลัวขนาดไหน
ว่าเป็นเป็นเอด ใช่ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่นะก็คือว่าคืออันนี้ไอพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยมันต้องเกิดไออาการดังกล่าวเนี่ยต้องเกิดมาจากการที่พวกคุณไม่ใช้ถุงยางอนามัยกับแฟนนะคะเอออาจจะแบบว่ามีไปกุ๊กกิ๊กกันมาแล้วถุงยางอนามัยแตกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเกิดเกิดอาการนี้ขึ้นนี่คือเรียกว่าผู้ติดเชื้อระยะเฉียบพลัน
อืม อ๋อเหรอ
ซึ่งมันเป็นสัญญาณ
อืม
ซึ่งมันเป็นสัญญาณค่ะที่จะบอกให้คุณรู้ว่า
อืมค่ะ
บอกให้คุณรู้ว่าเนี่ยการอะไรครับ
จะไปจัด
จะอ๋อ
ขอกล้องค่ะคุณขา
ท่า
อ๋อ
อ่า
กล้องก็หันมาหาดิฉันสิคะ กล้องหาดิฉันสิคะดิฉันแบบว่า
พอผู้ชายอยู่นี่อีนี่ก็หันมาทางผู้ชายเลยเอ
เออนะ ก็นิดนึงก็ลูกๆก็ลูกๆแกมันหน้าตา
อ ก็ต้องแหกตู้เย็นกลับมาใหม่
เออน่ากินเนาะอะไรเงี้ยวันหลังก็
นะฮะส่งหน้าสั่งสอนหมดเลย ก็ดูลูกแกสี่คนสี่หน้าสั่ง
ก็
อ่าคุณเต้รู้แล้ว
สอนหมดเลย
ค่ะ
มีบ้านแล้วตอนนี้เราเปิดสายรอ
ไว้นะลูกๆ
อาการอะไรคิดอ่ะเปิดสายเลยมามามา
เลยอ่าเปิดสายรอเลยหลังช่วงที่รอสายนะครับจะถามนิดหนึ่ง
แล้วแล้วไอ้คนที่อาการพวกนี้มันยังไงอ่ะ
อาการ acute ก็คือว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณไปสัมผัสเชื้อมาแล้วเนี่ยมันเป็นคือเป็นผู้ติดเชื้อระยะเฉียบพลันไม่เกินสามสิบวัน
อืม
ถ้ามีอาการดังกล่าวต่อไปนี้โทรศัพท์มาหาเราเราจะตรวจ แนท ให้คือ
นัดคือ
แนทคือนวัตกรรมใหม่ของการตรวจหาเชื้อ เอช ไอ วี ในประเทศไทยค่ะถ้าคุณสัมผัสเชื้อมาแค่ห้าวัน คุณก็สามารถที่จะตรวจเจอแล้วสมัยก่อนเนี่ยต้องรอถึง window period สามเดือนนะเดี๋ยวนี้ไม่
สามเดือน
สามถึงหกเดือนใช่ไหมครับสมัยก่อน
ต้องรอแล้ว ใช่ใช่เดี๋ยวนี้แค่ห้าวันรู้
นี่ห้าวันรู้เรื่อง
เอามาป้าเอามาป้า
เรื่องแล้ว
ไออาการ acute อย่าง
เปิดรายการเลยไหม
วันนี้ไม่ได้เอามา
เช่นลิ้นเป็นฝ้าอะไรหรือเปล่าฮะเห็นที่คนแบบว่าวิตกจริตกัน
อะไรนะคะ
ไอ้ดิวต้า
เนี่ย
อันนี้นี่เป็นฝ้าก็อาจจะไม่
นี่ขั้นขั้นหลังๆแล้วใช่ไหม
อาจจะเป็นแล้วแต่เพราะว่าถ้าเกิดระดับ ซี ดี โฟร์ ต่ำกว่าสามร้อยห้าสิบเนี่ยอาจจะมีอาการ ที บี นู่นนี่นี่นั่นแต่ว่าอาการ acute ส่วนใหญ่จะเป็นไข้ลุมๆขี้แตกอย่างที่บอกเลยเป็นฝ้าอาจจะมี นิดหน่อยต่อมต่อมน้ำเหลืองโต
อืมต่อมน้ำเหลืองโต
เนี่ยนะ
เอ่อท้องร่วงสังเกตเรื่องท้องร่วงกับเป็นไข้แล้วแบบไปหาหมอทั่วไปแล้วหมอบอกเป็นเป็นไข้หวัดทั่วไปนี่คืออาการ
ต่อมน้ำเหลืองโตท้องร่วง
acute เพราะฉะนั้นพอพอรู้สึกเจ็บเจ็บคออย่างเงี้ยอย่างคุณ
ตรงนี้เจ็บเจ็บเลยครับใช่ ตกใจ
เนี่ยอย่างนี้ปั๊บรีบมาหาน้องหมอเลยจะตรวจหาเชื้อเอชไอวีให้
ตกลงน้องหมอหรือเจ๊หมอคะ
ก็แล้วแต่จะเรียกแหละค่ะได้จะเรียกก็อยากเป็นคนอายุน้อยอะไร
ได้แล้วแต่จะเรียก เรียกเฮียหมอได้นะ
อย่าเรียกเหี้ย แต่เรียกอีเหี้ยหรอค่ะ
แล้วยังไงไอ้สรุปเป็นฉันได้
ว้า ย นี่เจ๊
เจ๊
ค่ะค่ะขอโทษ
เธอทำงานองค์การมีชื่อเสียงเป็นที่เวลโน
รายการ เธอพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
คือจริงๆเราก็เป็นคน
ต้องคีปนิดนึง
อย่าลืมเซ็นเซอร์ด้วยนะคะตอนที่จะตัดแบบไม่ได้
เสร็จไม่ได้แล้วค่ะมันสดค่ะคุณขา
อ๋อสด ไม่แล้วอันนี้บอกว่าภายในสี่สิบแปดชั่ว้โมงถ้าถ้าเราไปกิน
โอ ยน่าให้เป็นผัวครีเอทีฟ
มียามียาแจ้งฉุกเฉินอะไรนะ
อ๋อก็คือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างในโครงการของเราค่ะเราเราไปตรวจตามซาวน่าใช่ไหมคะโครงการนี้เป็นโครงการนะคะกิจกรรมในซาวน่าเนี่ยเป็นอะไรที่ส่งเสริมให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสเลยนะ
เคยไปซาวน่าแล้วยกคลินิก สภากาชาดนิรนามเนี่ยค่ะไปหน้าซาวน่าเลยไปถึงที่ที่หน้าดอซาวน่าเลย
ใช่
หน้าประตูสาวหน้าดอสาวหน้า
เราเข้าไปในซาวน่าเลยค่ะห้อง steam เขาเลยเราไป
แล้วก็เปิดดอเข้ามาเลยเอาเนี่ยเหรอ
จริงหรือเปล่า
ใช่ใช่นี่
ฮะ
นี่อะไรอ่ะ
ค่ะอันนี้ก็คือว่าเป็นชุดเออที่เราลงทะเบียนนะคะก็คือว่าเราไปให้บริการในซาวน่าเลยนะก็คืออันนี้ก็น้องๆคนนี้เขาเขาเขายินยอมให้เราเรานั้นนะก็คือเราจะเจาะเลือดนะคะอันนี้
อ๋อ แม่เจ้า ไม่แล้วเขาแล้ว
เขา
เนี่ยทีโอ
เขานุ่ง
ยินยอมให้
ซาวน่า
ผ้าทำไมอะคะ
เราโชว์หน้าด้วยเหรอโอ้กูน่ามาก
ยินยอมยินยอมเป็นเป็นเป็นเอ่อน้องๆในที่รับบริการของเราอะนะคะ
แล้ว
เออก็ดี
เราก็ นักเทคนิคการแพทย์ก็จะเจาะเลือดเสร็จปั๊บนะคะในนั้นเลยแล้วก็เอาเลือดเนี่ยมาตรวจแนทคือเราจะตรวจให้นะคะเขาเรียกว่าชุด เลือดเนี่ยวิธีการตรวจแนทเนี่ยจะส่งกลับไปที่ ที่ออฟฟิศ
แต่เบื้องต้นเขาจะรู้ผลตอนนั้นเลย
ที่ศูนย์แต่เมื่อ ใช่เรียกว่าการตรวจแบบรวดเร็วนะคะก็จะมีการตรวจใช้ชุดตรวจทั้งหมดสาม สามตัวในการที่จะยืนยันผลแล้วก็บอกผลเดี๋ยวนั้นเลยถ้าติดก็ติดส่วนนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะคะภาพกิจกรรมที่ว่าเราไปลงก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมอะไรเนี่ยไม่ใช่ไปตั้งปั๊บบางคนอาจจะตกใจกลัวได้แล้วก็เนี่ยเลยเอาถุงยางอนามัยไปแจก
อ่ะพี่พี่ถามนิดหนึ่งมีความรู้บางคนเนี่ยกลัว เราวิธีการบอกยังไงบ้าง เพราะว่า
เรามีถ้าถ้าวิธีการบอก
ชักชวน บางคนเขารู้สึกว่า
บอกยังไงตรงหมายถึงว่าถ้าเขา
ตรวจแล้วอะแล้วถ้าติดเนี่ยจะยังไงแล้วแล้วคนที่มาเพื่อนอาจจะหนูไปเที่ยวพี่ต้อ
แล้วเจอแล้วจะบอกเขายังไงใช่ไหม จะบอกเขายังไงเออเออเกิดโชคโชคดีไป
ตัวพี่เราก็ตรวจ อะต้อต้อตรวจกันนะ
เออเออก็
เออแล้ว
ตรวจกันเสร็จปุ๊บ
แล้วหนึ่งในหนึ่งในนี้ติดเออแล้ว
เออแล้วพี่ต้อ
จัว
หนึ่งในนี้เป็น
เธอจะบอกอีคุณในตู่ต้อ
เรามีขบวนการเขาเรียกว่า วี ซี ที ที่ที่ได้รับการการันตีจากมาตรฐานนะคะก็คือ
แสดงว่าไม่มีใครรู้
ไม่ก็คือเราจะรักษาระดับเวลาทีนี้ว่าใครก็ตามที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยแน่นอน เวลาเนี่ยคนมันมาพร้อมกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีเวลาที่เราก็ต้องกำหนดเวลาดีๆอะค่ะจากนั้นปั๊บถ้าน้องๆคนไหนติดเชื้อปั๊บวันรุ่งขึ้นจะมีทีมงานซึ่งก็ไม่รู้ว่าคนนี้เป็นใครนะจะไม่มีการเห็นตัวกันเลยก็จะโทรศัพท์ไปหาน้องคนนี้ว่าให้มาตรวจซี
อ๋อจะไม่บอกคืนนั้นจะไม่บอกคืนนั้น
ดี โฟร์ จะ บอกค่ะบอกคืนนั้นให้เขารู้แล้วก็บอกเขาว่าน้องขาเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมีทีมงานเนี่ยเขาเรียกทีมทีมติดตามเนี่ยจะโทรศัพท์มาหาน้องและให้น้องไปตรวจ ซี ดี โฟร์ ที่ที่
อ๋อ